สวัสดีท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม NawatGaming นะก็วันนี้เรามา เล่น Poppy Playtime Chapter 1 กันนะครับ ก็ตอนนี้ Chapter 2 ของมือถือมันยังไม่มานะก็ เดี๋ยวเรามาเล่น Chapter 1 ก่อนตอนนี้ยังทันอยู่นะของมือถือ ได้ข่าวมาว่า Chapter 2 มันออกของบนคอมแล้วนะ ก็เดี๋ยว Chapter 2 ก็ต้องรอเขา port ลงมือถือก่อนนะ ก็เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่หน้าดาวน์โหลดเสร็จเลยละกันนะ โอเคนะ เราก็มาแล้วสำหรับเกม Poppy Playtime ครับ
If you're seeing this,
โอเคมาต่อเลยดีกว่า
then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware,
มีแค่สองห้องนี้ สินะ
while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care,
เมื่อกี้เหมือน จะเห็นแบบ รหัสสี ด้วยนะ
we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarm and directly contact the authorities.
เขียวชมพู เหลือง แดงใช่ รหัส เปล่า รหัส ตรงนั้นนะเขียวชมพูเหลือง แดง
And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers.
ได้ละ
So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
อ้าว โอเคเทปมันไม่ติดขออนุญาต ออกเกมแล้วก็เข้าใหม่นะคะ โอเครับชมเทปมันดีกว่า มันคือ jetpack อ๋อมันคือ jetpack มันสามารถหยิบได้อ๋อโอเค สามารถหยิบได้เฉพาะของแบบเล็กๆน้อยๆ อย่าไปจับหัวอย่าไปโดนเพื่อนร่วมงาน โอเคแล้วก็สามารถโยงเชื่อมโยงไฟฟ้าได้ โอ้แบบนี้ ขอบคุณที่รับชม เวลาอะไรเวลาเล่น โอเค นี่ วันที่ผมอัดคือวันที่14แล้วก็อาจจะได้ ตอนเช้านะผมมาตื่นมาอัดตอนเช้าเลยก็อาจจะได้ลงประมาณตอนบ่ายๆนะ ที่หลังจากที่เราได้แก๊ปแพ็กสีน้ำเงินเสร็จแล้วเราก็มาแปะตรงนี้ ใช่ไหม เราก็รอมัน loading in progress นะครับเดี๋ยวเราจะตัดมาเลยนะ โอเคนะตอนนี้มันก็โหลดเสร็จแล้วเอ้ย ฮักกี้วักกี้ เอ้ยฮักกี้วักกี้มาได้ไงเนี่ย เอาตรงนี้มันมีสแกนแค อ๋อคือเราต้องไปเปิดในห้อง power ใช่ไหม ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้ดิเอ้ย เดี๋ยวมันมีกุญแจตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย หรือว่าเราต้องเอากุญแจเปิดในห้อง power แล้วก็ไป ทำไฟ หรือเปล่า มา โอเคในที่สุดไฟฟ้าก็เสร็จนะ แต่ หวังว่าจะได้แล้วนะ หายไปไหนเนี่ยเอ็งหายไปไหนเนี่ย หรือว่ามันขยับได้ ไม่น่ามั้งไม่น่ามั้งผมไม่น่าขยับได้หรอกเราคิดในแง่ดีเราคิดในแง่ดีเนาะ เฮ้ยเห็นนะเห็นมือใครอ่ะ มานี่คือทางนะ ผมเชื่อว่าจะต้องตกแมปแน่เลยเพราะฉะนั้น นี่ไงเดี๋ยวเราจะต้องรอแมปมันโหลดก่อน เดี๋ยวรอให้แมปมันโหลดสักครู่นะ โอเคตอนนี้แมปก็โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ ตรงนี้มันให้เราทำอะไรอีกเนี่ย อีหยังวะ อ๋อเราหา คือน่าจะให้เราหามาครบ เอามาวางให้ครบนะ ไอเนี่ยเจอสีแดงตรงนี้ เจอสีเหลืองแล้ว เจอแดงกับเหลืองแล้วก็เขียวน่าจะสุดท้าย เราไปใส่ให้หมดก่อนดีกว่านะ เราเก็บเพื่อดูว่าเราเก็บมาได้กี่อันแล้ว นี่ไงมันเหลือสีเขียวอันเดียว ก็เลยตัดไปตอนที่หาเจอแล้วกันนะ ท่านผู้ชมครับ ผมเจอแล้วมันอยู่บนหัวผมเลย โอเคก็ เทปในเกมนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยเจอนะเพราะเทปเนี่ยมันไม่ค่อยสำคัญมันแค่บอก รายละเอียดของโรงงานอย่างนี้นะมันแค่บอกประวัติเฉยๆไม่ เห็นบอกวิธีการเล่นตรงไหนเลยไม่สำคัญ ถ้าอยากดูเทปก็ไปดูช่องอื่นเถอะ ใบเขากำลังเอามือสีแดงให้เราอยู่ ผมก็เคยดูช่องอื่นมาสักนิดอย่างเช่นพี่แบงก์กาโม่เขาก็เล่นนะแต่ว่า คือแบบเขาเล่นมานานแล้วตอนนี้ผมก็ลืมแล้วว่าเขา ลืมแล้วว่าไม่ว่างนะก็ผมไปทำตัวหนึ่ง มันดูมานานแล้วตอนนี้ก็ลืม นี่ได้มาแล้ว แม่ โอเค loading in progress เราตัดมานะ โอเคครับมันก็มาแล้วนะก็ไปกันเถอะ โอ้โหสไลเดอร์นี่ชอบมาก ไปแล้วตรงนี้มันให้เราทำอะไรอีก อ๋อเราทำอย่างนี้ โอเคมันก็ได้แล้วนะเดี๋ยวเราตัดมาตอนที่มันโหลดเสร็จ เฮ้ยเดี๋ยวอยู่พอ loading มันเสร็จมันก็ขยับเองเฉยเลย โอ้เกม FPS ตก โอ้โห แต่ผมไม่เห็นนะว่าตุ๊กตาหล่นมาจากทางไหนโอ้นี่ โอ้โห มา เอ้าแล้วไปทางไหนอีกอะ นี่ปะ ซึ่งที่ทราบที่จำได้นะด่านนี้น่าจะเป็นด่านที่แบบหัวร้อนสุดเลยนะ คือผมดูของคนอื่นมาแต่ตอนนี้ก็ลืมไปแล้ว โอเคฮะในที่สุดเราก็ต่อไฟมาเสร็จแล้วนะก็ หลังจากที่ต่อไฟเสร็จคือเราต้องทำอะไรต่อเปิดนี้ใช่ปะ ต้องเปิดใช่ไหมโอเคได้ นี่ต้องเปิดจริงด้วยนี่ มันมีป้ายบอกว่าไม่ใช่เพียนสร้างเพื่อนเหรอ เราต้องเอาของบางอย่างมาใส่ในนี้หรือว่าอันนี้เรากำลังทำการผลิตของอยู่ โอเค ไม่รู้ว่าต้องปรับอันไหนเดี๋ยวผมปรับหมดเลยดีกว่า อ๋อคือให้เราเอาตุ๊กตาไปใส่ตรงนั้นอ๋อเข้าใจหลักการเกมแล้ว เฮ้ยให้มองตามเราด้วยอ่ะไอ้เครื่องตรงกลางมามองตามเรา ระหว่างนี้เราก็เดินเล่นไปสักพักนะ เครื่องกำลังตรวจสอบตุ๊กตา ตรวจสอบคุณภาพและความปลอดภัย ส่วนเครื่องนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องต่อกาวให้ตุ๊กตาขาของตุ๊กตามันเชื่อมกันแล้วก็ เครื่องนี้ก็ตรวจสอบไวรัสมัลแวร์ ได้แล้วนี่เป็นไง ตุ๊กตาเหมียวน้อยสุดน่ารัก ได้มาแล้ว นี่เมื่อถูกมาตรฐานเดี๋ยวเราจะ ตัดไปตอนที่มัน loading in progress เสร็จเลยนะ มา ห้องที่มันประตูใหญ่แบบนี้ รับรอง 3นี่ไงโอ้โหมาแล้ว ตัวเอกของเรื่องนี้เลยมาแล้วนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ What the fuck มาเร็ว โอ้ยโอ้ยว้า โอ้ โอ้ my god เราตายฮะ แล้วมันต้องไปทางไหนเมื่อกี้ผมเห็นทางแยกอยู่นะก่อน นะ โอเคเมื่อกี้เผลอแต่วิ่งไม่ได้ดูทางมาเลยมา ชินและชิน มาเมื่อกี้เอาแต่วิ่งโอ้ย จริงไม่ต้องวิ่งก็ได้นะแค่ ดูไว้เป็นก็พอ ทางนี้ไปไม่ได้ว่าต้องไป โอ้ ย เมื่อกี้ผมเห็นอีกทางหนึ่งนะโอเคตอนนี้เริ่มชินละโอเค มาครับเมื่อกี้ก็พลาดไป2 รอบแล้วตอนนี้เริ่มชินแล้วมา ประกาศให้โลกรู้ว่าใครใหญ่มา เราต้องสังเกตให้ดูทางดีๆนะ นี่ไง โอ้ลงไม่ทันโทษทีเมื่อกี้ลงไม่ทัน มา ทีละ เราต้องอย่าช้าเกินไปและอย่าเร็วเกินไปด้วยช้าเกินไปก็อาจจะไม่รอดถ้าเร็วเกินไปก็อาจจะไม่ได้ดู ทางที่เราไปได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาความเร็วที่มันสม่ำเสมอเฉพาะตัวเรา อย่าช้าเกินเดี๋ยวเมื่อกี้มัน ลง ไปทางนี้ทางนี้สิทางนี้ โอ้โหบอสไฟ โหดโหดบอสไฟ โอ้ไม่ใช่ทางนี้หรอ ทางเมื่อกี้ก็ไปต่อได้ดิ โอเค ต่อเลยดีกว่า ของเงียบนะต้องสมาธิ เอ้า เมื่อกี้มันบั๊กอะ มาระทึกขวัญใจกันหน่อยมา นี่ขนาดผมรู้เรื่องหมดแล้วผมยังโดนเลยเมื่อกี้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบเดี๋ยวเราจะไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวผมคิดไปเองว่าทางมันแตกเฮ้ยทำไมมันลงไม่ได้อ่ะ เฮ้ย บัก ได้แล้วเฮ้ยเปิดสิ เล่นได้แล้วฮะก็ ได้เล่นได้แล้ว โอ้โหแต่ว่าผมตกแมปทันทีเลย โอเคนะครับต่อจากนี้ผมขอทำการ reaction เลยนะเพราะว่า โอ้ยมันจะ ผมขอ reaction เลยนะเพราะว่าต่อจากนี้เนี่ยผมไม่สามารถเล่นได้แล้วนะเพราะว่า ไอตอนที่เราต่อจากนี้เนี่ยคือแบบ มันบังคับสไลด์แล้ว map คือ map มันไม่โหลดไงแล้วมันบังคับให้สไลด์ลงไปแล้วที่มันจะไปเล่นได้ไงอะใช่ไหมเดี๋ยวผมจะ reaction แทนละกันนะเดี๋ยว นาทูไวคิงเดี๋ยวผมจะใส่เครดิตไว้ในคำอธิบายนะเครดิตคลิปนะโอเค ก่อนอื่นต้องปิดเสียงด้วยเดี๋ยวมันเผื่อมันเสียงมันโดนลิขสิทธิ์ เปิดนิดเดียวพอ ตรงนี้ก็โดน jump scare เลยเนี่ย โอเคฮะ ดูดีกว่าก็ ไอตรงนี้แหละที่แบบมันจะ map หลุดแล้วมันบังคับสไลด์ก็เดี๋ยวจะ เพื่อเป็นการถ่ายทอดจะ reaction ให้ดูแล้วกันนะก็ เดี๋ยวจะใส่เครดิตไว้นะ โอ้ฉากจบมันเป็นอย่างนี้นี่เอง คือวักกี้วักกี้เนี่ยจะตกลงไปโอเค คือโทรคือก็ต้องเข้าใจนะว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยมันแบบ มันพื้นที่น้อย map มันโหลดนานแล้วมันบังคับสไลด์ลงไปก็ map มันโหลดไม่ทันแล้วมันบังคับสไลด์พอดี ก็ต้องขอโทษที่ไม่ได้เล่นให้ดูนะก็ขอโทษที่ไม่ได้เล่นให้ดูตอนท้ายนะ
Final log in relation Experiment 1006, the prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the scope of all other experiments of his type. Though still busy, pending events are no doubt in relation to him. Absent.
โอเคผมดูแบบนี้แล้วกันทุกคนจะได้
Which should have
ไม่งงนะ
done before.
ผมเสียงสักนิดแล้วกัน เดี๋ยวนาเตอร์ไวคิงเดี๋ยวผมจะใส่เครดิตไว้ใต้คลิปนะเดี๋ยวจะใส่ไว้นะ
Disposed of in a secure location.
นี่เดี๋ยวผมใส่ให้
Myself, one breakthrough and I'll be back. We must forge on.
อ๋อประตูนั้นเป็นประตูอะไรอ่ะ น่าจะเป็นประตู chapter 2มั้ง เฮ้ย นี่มันป๊อปปี้นี่หว่าป๊อปปี้ คือ ending เราช่วยนี่ไง เธอช่วยฉัน
My case.
เป็นแปลว่าเธอช่วยฉันออกมา โอ้ก็ Poppy Playtime chapter 1มันก็จบประมาณนี้เลย ก็จบไปแล้วนะสำหรับ Poppy Playtime chapter แรก ก็ใครที่ชอบคลิปนี้กดติดตาม กดแชร์กดแล้วกดไลค์ด้วยนะครับ ก็ผมก็ต้องขอโทษอย่างสูงที่ตอนท้ายๆไม่ได้เล่นให้ดูนะ ก็ขอโทษจริงๆนะ เพราะว่าในตอนท้ายๆเนี่ย คือแบบมันบังคับที่สไลด์ลงไปแล้วแบบมันไม่โหลด ก็ต้องเข้าใจนะว่ามือถือผมพื้นที่มันน้อย16 กิกเองนะ ขออภัยอย่างสูงเลยนะ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าเดี๋ยวถ้า sub เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพัฒนาช่องให้มันดีขึ้น แล้วคลิปสนุกๆผมสัญญาว่าจะทำมาเรื่อยๆ ก็สำหรับคลิปนี้ลาก่อนนะ บ๊ายบาย